อย่างเพราะว่าความศรัทธา ความศรัทธาศรัทธาในพระพุทธศาสนา หลายคนฟังธรรมะพระอาจารย์ว่าโอ้ขน้อยตั้งแต่ฟังธรรมะนี่อาจารย์ลิ้นนี่เว้าเข้าหูขนาด พระอาจารย์ลิ้นนี่ขน้อยติดตามมาตั้งแต่ปูนเพิ่นอยู่ตุเดินตุดงออกตาบอดใจปัจจัยบ่ฮับ ได้ปัจจุปัจจัยก็ได้ช่วยเหลือสังคมช่วยวัดช่วยว่าบ่เคยเห็นเพิ่นไปด่าคนนั้นบ่เคยเห็นเพิ่นไปด่าคนนี้ บ่ได้ไปคอมเมนต์ให้องค์นั้นองค์นี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าต่างคนต่างอยู่หน้าที่ของไผหน้าที่ของมัน พอออกไม่ออกก็คือการเฮ็ดหน้าที่ของเอาให้ดี ที่สุดอย่าไปอิจฉาอย่าไปเบียดเบียนบอกว่าว่าโอ้ยหัวหน้าคือได้เงินเดือนหลายแท้ ของค่อยคือว่าได้แต่สามสี่ล้านสามสี่ล้านก็เอาแล้วพอออกไม่ออกดีกว่าบ่ได้ นะบางคนว่าโอ้ยค่อยนี่เฮ็ดเวียกนี่ตั้งแต่เช้าจนถึงแลงแม่หัวหน้าค่อยน่ะเฮ็ดแปะๆบางๆก็ยังได้เงินเป็นเดือนละแสนบาทเขาเรียนมาสูง ความรู้ความสามารถเขามี เออแต่บางคนเนี่ยอาจารย์เอ้ยขน้อยนี่นะ ขอให้มีเขาอยู่ขอให้มีเฮินอยู่เขากินน้ำมันรถใส่มาเห็นเวียกเห็นงานขน้อยกับภูมิอกภูมิใจ นะความคิดดี บางคนนี่ถ้าโลภเนี่ยเดือนละล้านบาทก็บ่พอ เพราะว่าหยัง ความโลภ บางคนนี่เดือนละแสนบาทก็บ่พอเพราะไอ้หยังความโลภความโกรธความหลง กิเลสตัณหามันเข้างอกงำในจิตในใจ เนี่ยแต่ถ้าเราพอพอใจในสิ่งที่เรามียินดีในสิ่งที่เราได้ อย่าใส่เกินตัว บางคนนี่เอ้ย เขาผัดกะเพรานี่ค่อยบ่กินดอกเขาไข่ดาวค่อยบ่กินพุ่นบนแรงบุฟเฟ่ ตอนกินนี่สั่งเอาสั่งเอาตอนจ่ายเริ่มหาแล้วได้บ่นี่ผู้ใดจ่ายบ่ เนี่ย ผลสุดท้ายมา จ่ายเขาเสร็จเรียบร้อยอ้าวเฮ็ดจะได้เงินในกระเป๋าก็เริ่มหมดแล้ว ติดหนี้ เป็นหนี้แล้วบัดนี้เริ่มเป็นหนี้อ้าวโอ้เบิ่งไปกู้ธนาคารก่อน ไปกู้มาบางคนไปกู้มาใส่ชุรุชลายเอาไปเอามาเมิด ใส่เงินเมิดเงินไปหาบ่อนกู้กับบ่มีได้ขายที่ ได้ขายที่ขายทางขายรถขายเฮือนขายสุอันพันแนวเพราะว่าหยังเป็นหนี้แต่ถ้าเฮาใส่พอดีพอตัว บ่แม่นพระดิ ถ้าพระนี่มีจีวรผืนเดียวบ้านอันเดียว ไปครบรอบโลก บ่มีกระย่างเงินเนี่ยพระอาจารย์ไปเดินธุดงค์เนี่ยนะ รองเท้าบ่ใส่ปัจจัยบ่ฮับ เดินบ่มีเงินสักกีบสักบาท พระอาจารย์ย่างเนี่ยโอ้หลายร้อยหลายพันกิโลพอออกไม่ออกเลยบางคนว่าเอ้ยอาจารย์ลินผู้ใดก็เฮ็ดได้แล้วก็จะไปเฮ็ดเบิ่งแม่ เออนอนกลางดินกินกลางทราย พระอาจารย์เฮ็ดเดินธุดงค์มานี่แปดปีแล้ว เดินตั้งแต่ยังบ่ดังพอออกไม่ออกเลยย่างภูเขาควายก็ไปมาแล้วไอ้บ่อนที่บ่ดังๆบ่อนที่ว่ามีเหล็กไหลผู้ใดบ่อยากได้เหล็กไหลเนาะไปแล้ว ไปกับไปสวดนะ สวดคาถากับอิติปิโสวิเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธปีติอิแป๊บหนึ่งหนูแล่นมาจิบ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 โอ้ยมาแล้วบ่เฮ้ย คิดในใจว่าโอ้ย หรือว่าผีเหล็กไหลมาแล้ววะ แป๊บหนึ่งพอมาสิกันเลยหนู นั่งสวดเมิดคืน เหล็กไหลก็เลยสักก้อนบ่เห็นสักอย่าง เดินขึ้นไปตามภูพระบาทแอวคันพุน ไป ตามภูเขาควายอดหลับอดนอนย่างตากแดดตากฝนหัวจนลอกถ้าบ่ย่างเดินธุดงค์นี่หัวบ่ล้านปานนี้ได้เนี่ย โอ้เพราะว่าหยังแดดแดดฮ้อน กินข้าวกับมือเดียวอด หลายคนก็ถามบอกว่าเฮ้ย ผีบ้าไปย่างไอ้เลยให้มันเมื่อย พระนะถ้าผู้ใดฝึกฝนตนเอง ให้มีความอดทนบางคนบอกว่าอาจารย์ลิ้นคือขังแท้ พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์บอกขัง พระอาจารย์บอกเคยว่าว่าขัง เป็นเพราะอย่างมันจะประสบผลสำเร็จเพราะว่าเราเฮ็ดจริงทำจริง เราฝึกเราฝนตนเองมา บางคนบอกฝึกบอกฝนสวดได้อยู่คือกันหมดนะผู้ใดก็สวดได้หมดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ก็คือบางคนเนี่ยเฮ็ดได้อยู่งานผู้ใดก็เฮ็ดหมดแต่เงินเดือนมันต่างกัน ก็เพราะไอ้อย่างเพราะความอดทนเพราะว่าฝึกฝนตนเองพระอาจารย์เดินธุดงค์ภูเขาควายเดินประเทศไทยนี่ จังหวัดยังบ่ได้ไปแต่สามจังหวัดคือปัตตานีกับนารากับ พุละทางใต้พวก ยาน ก็เลยบอกกล้าไป โอ้ยพระก็ย่านตายคือกันนี่เว้ย ก็เลยบอกกล้าไปแต่ประเทศไทยนี่เหนือจะรถใต้มาและอีสงอีสานพระอาจารย์เลยว่าเอ้า ย่าง บางคนว่าอาจารย์เคยย่างไปอินเดียว่าอินเดียก็ไปมาแล้ว นอนกลางดินกินกลางทรายโอ้ยไม่ออกเอ้ยผู้ใดเคยไปอินเดีย พะโลถ้าได้อินเดียเนาะบางทีนะ ทั้งๆที่เฮาบ่มีเงินมันก็ขอ บอกว่าอาจารย์นี่สิบรูปีสิบรูปีคิดในใจเงินอยู่ในย่ามนี่บ่มีรูปีมีแต่เงินกีบเอาบ่ เอายื่นเงินกีบให้มันว่าเฮ้ยมันบีซบใส่บ่ใส่บ่เป็น พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าค่อยกับบ่มีเงินคือเจ้านั่นแหละเขามาย่างเดินธุดงค์ ย่างตั้งแต่สาวัตถีกุสินารามไปหมด อาหารหลักๆก็คือ กะหล่ำปี ต้มเสา ต้มสวายต้มเสาต้มสวายเมื่อสามสี่เดือนกินแต่พักกะหล่ำปีสมพ่อหน้าตาจังดีไม่ออกเลย บ่มีเนื้อสัตว์สักอย่าง ไปนอนเนี่ยโอ้ยกลางเว้นนี่ย่าง รองเท้าก็บ่ใส่ได้เพิ่นเข่งเนาะ ตีนกระโปะเปื้อเอ้ยเลือดทั้งเลือดทั้งยังก็ว่าเอ้าฝึกบอกอดอดทนเด้อพุทโธพุทโธอดส้มจะได้กินหวานว่าซั่น ฝึกย่าง ตอนกลางคืนมาฝนตก ฝนตกก็คือประเทศเฮาก็ใครว่า มาพะบ่มีห้องน้ำเนาะประเทศอินเดียเนาะขี้เอาเอาสุภาพแน่ ทั้งขี้ทั้งหยังไหลมากก็เออว่าว่าโอ้ยกูบ่สนละเมื่อยปะนี่ ทั้งสเปะสปะ บางคนก็ทำท่าบอกว่าโอ้อาจารย์ เออครูบาลินตอนนั้นยังเป็นครูบาน้อยเนาะ เจ้าบ่เหม็นเนาะเออพระอาจารย์ก็เฮ้ยผู้ใดก็มีดังคือกันวะ แต่อด อดทนคิดเบิ้งสามสี่ร้อยยังเหลือแต่ร้อยเดียวเอาไปเอามา น้อยลงน้อยลงน้อยลง เหลือก็สิบก็องค์ วันนี้พอมา เดินไปก็โอ้ภูมิใจว่าซั่น ป้าโตได้เดินธุดงค์ฝึกฝนตนเองภูมิใจ นี่แหละการฝึกฝนตนเอง เป็นอย่างจึงฝึกฝนตัวเองก็ย้อนว่าอยากให้ตนเองนะเข้มแข็ง หลายคนบอกเอ้ยพระบางองค์นี่ ว่า ฝึกบอกฝึกฝนตนเองนี่เห็นผู้สาวงามๆก็อยากได้เขาเป็นเมียได้ แต่อันนี้ผ่านมาหมดทุกอันพันแนวไม่ออก เอาว่าทั้งนั้นทั้งนี้อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยมักขนาดกระเทยยังมัก เจ้าคิดเบิ้ง เนี่ย พระอาจารย์ไปน้ำกันเนี่ยไปเดินธุดงค์น้ำกัน กระเทยกับมางามกับใครวะ ขนแข้งกับดำดำ แถมยังกล้ามนี่เป็นมัดเป็นมัดเออบอกว่าอาจารย์ตอนนั้นอยู่เนาะนครสวรรค์เว้าแล้วแสดงว่าสาธุเจ้าอย่ามาเบิ้งไหลคืนเด้อ เจ้าอาย บอกว่าอาจารย์ อาจารย์ใช้ครีมอะไรสวยจังหล่อจัง พออาจารย์คิดในใจเฮ้อกูตั้งแดดดำวันนี้ยังว่าขาวปะโท ถ้าตอนเห็นค่อยหน้าตานี่สิบลิงเอาโบวิ่งกอดเพราะว่า ทีนี้มันก็ถามว่าอาจารย์ อาจารย์อยู่ที่ไหนพระอาจารย์ว่าขออยู่สปปลาว โอ้คนสปปลาวนี่หน้าตาดีเนาะคุณนะเปิ้นอยากซอยเปิ้นเปิ้นไอ้อยากมักคนลาวพระอาจารย์ก็เลยว่าอ๋อโยมอาตมามาเดินธุดงค์อาตมาไม่สนเอาไปเอามามาตามตื้อได้ย้อนแต่ยังมีลูกศิษย์ไปบ่แท้สีเสียตัวให้กระเทยแท้ ผู้ใดจังสู้มันแพ้เนาะอย่าว่าจังสันจังสีอยู่ห้องเฮานี่บ่คือกึดมันคือมันคล้ายๆกับคนฝรั่ง พระอาจารย์เลยนี่แหละโยมบททดสอบชีวิต